เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์มาแล้วผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MuOrigin POWER นะครับผมกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน เอส สอง นะฮะเปิดวันพฤหัสนะครับผมวันที่เจ็ด วันที่ เจ็ด ในเดือนมกราคมนี้ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ครับทุกคนครับเซิร์ฟเวอร์รีวิวสไตล์แนวจัดแจกหนักมาแล้วฮะทุกคนครับผมอัปเกรด patch ใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนดูฮะนี่คือรูปแบบการแต่งตัวในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนี่ฮะหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับจะมีการแต่งตัวแล้วก็อันดับ top เทพในเซิร์ฟนี้นะครับโอ้โหทุกคนดูฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร โอ้โหอาวุธที่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่มีการอัพ patch ใหม่ล่าสุดทุกคนจะมีก็จะมีของที่แจกค่อนข้างที่จะเยอะเลยเพชรเด้งยืนออนไลน์ในเซิร์ฟได้รับ สองแสน ครับทุกคนโอ้โหห้านาทีได้เป็นล้านอ่ะโอ้โหจะขนาดไหนเนี่ยของแจกฟรีเขาแจกเป็นของแฟชั่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดให้เราด้วยเป็นไงเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้เป็นตัวใหม่นะมันมีเอฟเฟกต์แบบสายฟ้าเข้ามาด้วยทุกคนดูฮะนี่อุ้ยอย่างเท่ตัวนี้แจกฟรีครับใน Miu Power จัดให้ฮะแล้วก็อันที่สองก็แจกมาให้ด้วยนะครับโอ้โหอย่างนี้ยังรออ่ะเลือกไม่ผิดจริงๆที่เลือกเล่นเป็นนักดาบเพราะว่ามันชูอาวุธแฟชั่นได้สวยมากเลยนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นพวกของแรกเริ่มต้นนะครับมีเหรียญข้าม quest แน่นอนฮะเซิร์ฟแนวจะแจกหนักก็จะแจกเหรียญข้าม quest มาให้เราด้วยนะครับกดข้าม quest ใส่ปีกระดับสิบสองแจกมาฟรีพร้อมด้วยชุดแฟชั่นเบื้องต้นแจกมาให้ใส่หล่อๆเท่ๆนะครับแล้วก็ใส่ปีกอัปเกรดเพื่อที่จะใส่ของแฟชั่นได้เลยนะครับว้านี่มีผลไม้ด้วยผลไม้เนี่ยแจกมา ยี่สิบ ลูก หนึ่ง ลูก ห้าร้อย status มีมุกข้ามประสบการณ์ อี เอ็กซ์ พี มีสัตว์ขี่แจกมาด้วย ซึ่งสัตว์ขี่เนี่ยแจกออฟมาจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ออฟครับแล้วก็ออฟพื้นฐานจะเป็นออฟเกี่ยวกับต้านทานธาตุต่างๆโล่ดูดซับนะครับแล้วก็มีลดความเสียหายธาตุด้วย ความเร็วในการเคลื่อนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมตัวนี้เขาก็แจกมาให้เรานะครับ บี พี ขึ้นเยอะแน่นอนฮะสวมใส่ได้เลยครับสัตว์ขี่แจกมาสี่ตัวพร้อมด้วยอุปกรณ์สัตว์ขี่ครบเซตเลยนะครับนี่อุปกรณ์สัตว์ขี่เนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นขั้นสิบนะมีออฟ สองเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนฮะสามารถใส่ได้เลยนะครับผมตัวนี้เขาก็จะแจกมาฟรีใน MuOrigin POWER นะครับใส่ครบเรียบร้อย บี พี เนี่ยผมขึ้นมาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหกแสนแล้วนะครับแล้วก็ปีกแฟชั่นแจกมาด้วยในบางส่วนนี่ใส่ได้เลยชุดแฟร์รอยเท้าแล้วก็จะมีภูตปีศาจทรงพลังออฟ สองเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับเจาะธาตุแล้วก็มี Lucky Critical มาให้เราด้วยครบเซตตัวนี้ใส่ได้เลยครับทุกคน บี พี เนี่ยขึ้นหลักล้านแล้ว แล้วก็จะมีชุดแฟร์นะครับผลหมากรากไม้นะฮะทุกคนครับที่จะแจกมาเพิ่มเติม Magic Crystal วิญญาณดาวความสำเร็จชื่อเสียงผลไม้แล้วก็เป็นกล่องนะครับสำหรับไอเทมเลื่อนขั้นอุปกรณ์ติดตัวกับอุปกรณ์สัตว์ขี่นั่นเองนะครับนี่คือของจัดแจกฟรีแต่ยังไม่หมดนะฮะทุกคนมีอุปกรณ์ติดตัวมาด้วยแจกขั้นสิบสามนะครับผมเลือกเล่นเป็นนักดาบนะเดี๋ยวผมจะ เอาอุปกรณ์ที่จะแจกมาฟรีเนี่ยใส่ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ น่าจะใส่ได้นะเซิร์ฟนี้เพราะมันมีมุกค่าประสบการณ์ แล้วก็จะมีเหรียญข้าม quest แล้วก็จะมี magic crystal ด้วยนะครับนี่เรียบร้อยแล้ว กินผลไม้ครับผม ตอนนี้ผมเกิดใหม่เรียบร้อยแล้วทุกคน กินผลไม้แล้วก็ใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นได้เลยนะครับ อุปกรณ์แรกเริ่มต้นเนี่ยแจกมาในระดับขั้น สิบสาม ไม่ตีบวกนะ มี off สอง แล้วก็ lucky critical นะครับ ใส่ได้เลยฮะ เพื่อที่จะอัปเกรดพลังลบนะครับ ไปสู้กับบอส monster ในช่วงแรกนะฮะ นี่ใส่เลยหุยแจกอาวุธทูตมาสองข้าง เฮ้ยอาวุธทูตขั้นสิบสามทุกคน เพิ่งสังเกตเห็นฮะ อาวุธทูตเนี่ยแจกมาอย่างโหดเลย อาวุธทูตก็จะมีคุณสมบัติติดตัวนะครับว่าตามมองข้ามป้องกันกับโจมตีเป็นเลือดสิบเปอร์เซ็นต์ โหยังโหดอ่ะ ครบเซตเลยนะทุกคนดู ใส่ครบเซตแล้วนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ บี พี ขึ้นมาหนึ่งล้านแปดแสนครับ โอ้โหยังโหดเลย ของจะแจกฟรีทั้งหมดมีประมาณนี้นี่ไง ก็จะมีคนเข้ามาปั้นตัวกันเต็มเลยนะครับ ของแจกเพิ่มเติมในกิจกรรมคายังมีอีกนะครับ เป็นมุกค่าประสบการณ์ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เลยเหรอ โอ้โห หนึ่งพัน นี่ยังเยอะเลยนะ นี่โอ้โห อี พี ผมเป็นล้านนะ <laughs> เฮ้ย login เขาแจกเยอะมาก แล้วก็จะมีอาวุธแฟร์แจกเข้ามาเพิ่มเติมด้วยทุกคนฮะ โอ้ ยังเยอะเลยนะครับ ไม่เป็นอาวุธคริสต์มาสนะครับ แล้วก็อาวุธแฟร์กับฉายาหลายๆอย่างเลยที่เขาแจกมาเพิ่มเติมผมจะกดใส่ให้หมดเลยฮะ <laughs> ผมจะให้ทุกคนดูว่าอาวุธแฟร์เขาแจกมีอะไรบ้าง มีตัวนี้คริสต์มาสนะครับ มีโชคช่วง มีอาวุธดวงดาว แล้วก็จะมีอาวุธแห่งรักเทวะนะครับผม ผมใส่เป็นตัวนี้นะ ผมชอบตัวนี้ที่สุดนะครับ สวยมากเลย มีฉายาด้วยครับ ฉายาแจกมาในตัว login เจ็ดวันนะ ตัวนี้เป็นเจ้ารับของนะครับ น่าจะเป็นรับของนะ แล้วก็เฮ้ยฉายาพวกนี้ผมไม่ค่อยเห็นเลยแฮะ นี่ครับ ซาตานซานตาคลอสนะครับผมนี่แล้วก็จะมีฉายาตัวนี้ด้วย อันนี้เป็นฉายาเทพแห่งความสุข นี่ผมชอบอันนี้ เทพแห่งความสุขนะครับ นี่คือของจัดแจกฟรีทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ MuOrigin POWER กับการเกิดใหม่ได้คลาส สิบสาม ของแจกกับ บี พี อยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนครับทุกคนฮะ เซิร์ฟนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแจกหนักจริงๆ ส่วนรายละเอียดกิจกรรมในคานะครับ จะมี login รายวันได้รับเป็นปีกกับเพชรนะครับ แล้วก็ราชาเติมเงินนะฮะ ได้รับเป็นพวกสัตว์ขี่ครับผม โอ้โห สายโหดครบเซตเลย แล้วก็เป็นตัวสัตว์ขี่แบบ ครบเซตอะตัวโหดกับฉายานะฮะ อันนี้เป็นเหรียญแรกเนอะ กับเหรียญแรกนะครับที่แจกมา อันดับที่สองเนี่ยก็จะได้รับเป็นพูด อันดับที่สามก็ได้เป็นพูดเช่นกัน แต่อันดับหนึ่งเนี่ยได้รับเป็นสัตว์ขี่ครับทุกคน ตัวนี้โหดที่สุดนะ สัตว์ขี่ราชาเติมเงินนั่นเองนะครับ ข้างล่างเป็นราชาสายฟรีนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ได้รับของที่มันแตกต่างกันนะ ราชาสายฟรีเป็นพูด ออฟสองนะครับ ดอกไม้เนี่ยของแรกแน่ๆเลยนะครับ มีบัตรเดือนด้วยนะฮะ เติมเงินครั้งเดียว ได้รับเป็นผลไม้ เป็นกล่องเลื่อนขั้น เป็นปีกอาวุธแฟร์อุปกรณ์สัตว์ขี่ระดับขั้น หนึ่งร้อยสาม นะฮะ มีให้เราด้วยพร้อมด้วยบัตรเดือนนะครับ โปรโมชั่นเติมเงินรายวันนะฮะ ได้รับเป็นผลไม้ เป็นปีกอัปเกรดอาวุธแฟชั่นเหรียญแรก แล้วก็เป็นแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเติมเงินสะสมนะฮะ ได้รับเป็นพวกอาวุธแฟร์เซตพูดนะครับ นี่ราชามังกรไฟเนอะ แล้วก็วิ่งไง โอ้โหเซ็ตโหดครับขั้นแปดสิบเจ็ดนะฮะ ไอเติมสะสมแล้วทุกคนอย่างโหดเลยอ่ะขั้นแปดสิบเจ็ดนะฮะจัดเต็มมากเลยนะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะเติมเงินสะสมวันนะครับได้รับเป็นเซ็ตพูดเมื่อเติมเงินสะสมครบนะครับเอามาแลกเป็นของได้อะไรอะแลกเป็นอ้อ เป็นของสำหรับเลื่อนขั้นนะแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับทุกคน อันนี้เป็นหีบประจุนะครับอุปกรณ์เลื่อนขั้นเนอะแลกของทั่วไปนะครับนี่ผมว่าแล้วไอ้ตัวนี้มันเป็นของแลกจริงๆด้วยนะก็มาแลกได้นะครับสัตว์ขี่นะครับนี่เป็น choice สัตว์ขี่แล้วนะมีสัตว์ขี่แบบพิเศษแบบราชาเติมนะครับผมก็แรตามความโหดเนาะแล้วก็พูดด้วยมีสามแบบนะครับมีแบบฟาร์มแรกเติมแรกแล้วก็โคตรเติมแรกเลยนะครับก็ความโหดจะแตกต่างกันไปนะครับข้างล่างก็จะเป็นพวกยันนะครับให้เราเลือกแลกร่วมสนุกนะฮะจะมียันทั่วไปยันป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แฟชั่นกิจกรรมนะฮะเติมแรกราชาแล้วก็เติมแรกแฟชั่นสองนะครับก็สามารถมาร่วมสนุกได้แลกรอยเท้าอะไรอย่างนี้กิจกรรมฟาร์มเนอะแล้วก็กล่องสุ่มเจ้าแม่เฮ้ยเดี๋ยวคืออะไร <laughs> กล่องสุ่มเจ้าแม่อะไร ยังเยอะเลยนะทุกคนดูกล่องสุ่มเจ้าแม่นะครับแล้วก็เป็นเครื่องประดับแรกนะฮะใช้จ่ายสะสมนะครับเทศกาลเท่าตัวมอบของขวัญและของขวัญสวัสดิการนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดใน MuOrigin Power แต่ผมเอะใจไอ้กล่องสุ่มเจ้าแม่นี่แหละ <laughs> กล่องสุ่มอย่างเยอะเลยนะครับสุ่มอะไรได้บ้างเนี่ยอุปกรณ์นะฮะสุ่มอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับแล้วก็นี่ไงสุ่มเป็นพวกไอ้นี่ครับผมฟุนแห่งอักษรยันเป็นเพชรบ้างนะครับหรือว่าเป็นสุ่มไอเทมเลื่อนขั้นฉายาต่างๆนะครับรายละเอียดทั้งหมดนะฮะใน MuOrigin Power นะครับกับ เอส ที่สอง เปิดวันที่เจ็ดนะฮะเซิร์ฟได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนี้พร้อมด้วยกิจกรรมเปิดเซิร์ฟเวอร์แจกแชร์ หนึ่งพัน ล้านนะครับผมจัดได้เลยนะคลิปรีวิวเกมประจำสัปดาห์มีประมาณนี้นะครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยคลิปนี้น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับเฮ้ยอะไร ชุดใหม่เหรอ ถ้ารับจ้างอันนี้เป็นอาวุธโอ้โหยังโหดเลยนะกงล้อหมุนนะครับไปเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ